สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel มาดูตารางอัปเดตงานกันดีกว่านะ สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับแอนอรดีนะครับ ต้อง เข้าไปรับชมแล้วก็ไปดูได้เลยนะว่า สิ่งที่แอนพูดเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่านะเพราะว่าแอนเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานเป็นนะครับเวลา มีปัญหาหรือต้องการที่จะระบายหรือช่วยเหลือเนี่ยแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่เต็มไปด้วยสตินะครับแล้วก็การที่เขาเนี่ยเป็น ตัวท็อปในเรื่องของเจ้าแม่หมอลำนะครับความสวยความ perfect ความรวยแล้วก็ความเก่งของเธอเนี่ยทำให้แฟนคลับหลงรักนั่นก็คือเสน่ห์ของเธอแล้วก็การทำงานของเธอเนี่ยไม่ว่าจะออกไปตามต่างจังหวัดนะครับเธอก็ไม่เคยลืมที่จะอัปเดตให้กับแฟนคลับบางคนไปดูไม่ได้นะแต่เขาก็ติดตามบนแพลตฟอร์มนะครับอย่างบ้านฟ้าเนี่ยแอนเขาก็ เอาลงให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของ schedule ตารางงานของเขาซึ่งปังครับผมปังมากนะฮะ มาแล้วค่ะตารางงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องอยู่ใกล้พื้นที่ไหนอย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะคะแอนและทีมงาน อรดีแบรนด์ รอเจอทุกท่านอยู่ค่ะ อ่าก็ น่ารักนะครับแอนก็เป็นคนน่ารักเป็นคนที่ อ่าจริงใจกับแฟนคลับจริงใจกับแฟนคลับมากๆเลย นะโอ้งานเพียบเลยอ่ะ อ่ะเริ่มวันที่หนึ่งก่อนแล้วกัน รับรางวัล Influencer นะครับ Award สองพันยี่สิบห้า ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพ ร้านลำน้ำเพื่อชีวิตลาดกระบังแขวง ลำปลาทิวเขตลาดกระบังกรุงเทพ สอง งานเกษตรรุ่งเรืองเมืองสองแคว สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลากลาง จังหวัดพิษณุโลกเอ้ยมาพิษณุโลกด้วยพิษณุโลกบ่อยๆ <laughs> ไปพิษณุโลกบ่อยครับ อ่าสี่ลานชมปิง ผับอ่าเข้าผงเข้าผับ ตำบลนครชมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ห้าตะวันแดงมหาชนณนครสวรรค์อุ๊ยบ้านพี่เขยนครสวรรค์ พี่เขยจะไปหรือเปล่าอ่าอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์อ่า แล้วก็วันที่แปดนะครับ อ่า Street Fight เขื่อนขุนด่านปราการชน ตำบลหัวตั้งใช่ไหมฮะหินตั้ง อ่าประทานโทษครับตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเก้าลานเบียร์หลังเซเว่น อำเภอพนัสนิคมจังหวัดระยองแอดจบจากพนัสนิคมนะครับแถวระยอง นิคมพัฒนานะครับไม่ใช่พนัสนิคมนิคมพัฒนาเออจังหวัดระยองเนาะ แล้วก็ต่ออีกวันที่สิบเทศกาลแสงสีสิงห์ครั้งที่สามไม่ใช่แสงสีเสียงนะครับแสงสีสิงห์ครั้งที่สามศาลากลางหลังเดิมรศหนึ่งสามศูนย์จังหวัดสิงห์บุรี สิบเอ็ดงานราชสีห์ วังน้อยแฟร์ นะครับ ข้างเชียงกงวังน้อยอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาเมืองเก่าเมืองเก่าสิบสองนะครับ เฮ้ยทำไมงานเยอะจังเลยอ่ะเยอะมากเลยนะ สิบสองงานวันแม่สโมสรไทยออย สโมสรไทยออยอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี สิบสามงานวันแม่อำเภอบ้านไร่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุดรธานี สิบสี่สปีดคลับ บี เค เค รัชดาสิบสี่นะครับถนนรัชดาภิเษกเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครอามรรัตนโกสินทร์เข้ากรุงเทพแล้วนะจ๊ะ สิบห้ามานิต Restaurant Bar นะครับถนนมิตรภาพอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เอ๊ะมานิตคุ้นๆนะ <laughs> นะครับสิบห้าอ่ะไปแล้วเนาะมานิดเนาะสิบหกงานเลี้ยงพนักงานและครอบครัวตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นอ่าเพราะว่าช่วงนี้ขอนแก่นเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่ เอ่อยิ่งใหญ่มากๆในการจัดงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องอ่า แสงสีเสียงไฟต่างๆเนี่ย คือมันเป็นตัวเสริมนะครับขอนแก่นเขาจะมีอุปกรณ์เสริมมีเรื่องของการลำลองศิลปินหมอลำเยอะมากๆเพราะว่าส่วนใหญ่ ศิลปินหมอลำนะครับก็จะมาจากขอนแก่นนะแล้วก็จังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่หน้าตาดีเยอะนะครับอันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่เป็นอุปทานนะครับอันนี้เรื่องจริงเคยเห็นเห็นมาแล้วนะฮะเคยเจอมาแล้วขอนแก่นหน้าตาดีเยอะมากๆสิบเจ็ด สิบเจ็ดยังไง หทัยราษฎร์ซูเปอร์เอ็กซ์โปนะครับสนามแยกกไทยมิตรเขตมินบุรีกรุงเทพอ่าเข้ากรุงเทพเยอะมากเลย แอนออดีนะครับเต็มไปหมดเลยยี่สิบเฮงเจริญศรีนครินทร์สี่สิบเขตหนองบอนกรุงเทพอีกแล้วครับท่านอ่ามาต่อกรุงเทพอีกยี่สิบเอ็ด เดอะแลนด์มาร์คสายไหมเขตสายไหมกรุงเทพอ่ะลองเปลี่ยนมาขึ้นชลบุรีบ้างยี่สิบสองงานเลี้ยงภายในและฉลองวันเกิดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรียี่สิบสามตำอ่า ตะวันแดงเนาะอ่ะประธานโทษครับตะวันแดงศาสตร์แสงทองมหาสารคามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามโอ้หนังสือตัวเล็กมากเลยนะครับไม่ได้เอาแว่นมาต้องตัดแว่นแล้วเนี่ยสงสัยนะแว่นเก่าไม่ค่อยดีแล้วต้องตัดแว่นใหม่เนาะอ่ะยี่สิบสี่นะครับร้านเวิร์ง ร้านเวิร์งเนี่ยอยู่ในอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮ้ยร้อยเอ็ดส้มตำอร่อย ส้มตำอร่อยมากครับร้อยเอ็ด ยี่สิบห้า วัดราชบำรุง วัดไก่หอบนะครับ ไม่ใช่ไก่หอมนะ วัดไก่หอบ อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ยี่สิบหก งานทำบุญบ้าน ตำบลโก่งธนู อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ยี่สิบเจ็ด นะครับ พาราโซคลับ เกษตรนวมินทร์ เขตบึง กลุ่มกรุงเทพ เขตบุญ เขตบุญทุ่มหรือเปล่า เขตบึงทุ่ม กรุงเทพ ยี่สิบแปด ร้านศิลปินอีสานพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ ยี่สิบเก้า ลานเบียร์ตลาด ชิวๆเนาะ นิคมอมตะซิตี้ โซนจีนจังหวัดระยอง สามสิบ ร้านตำนานชน เครือสหพัฒน์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สามสิบเอ็ด Spicy Musical and Restaurant เขตราชเทวี กรุงเทพนะครับ นี่ก็คือ ตารางงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวบางคนก็ถามอีก เอ้า จะรีบเอามาพูดทำไม เพราะว่ายังไม่ถึงเดือนสิงหาเลย อ่า ไม่ใช่นะครับ คือมันคือการอัปเดตของศิลปินล่วงหน้า เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนเนี่ย เขาก็จะแจ้งใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งบางครั้งเนี่ยเรารู้อะไรมาใช่ไหมฮะ มันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าบางคนไม่เคยไปดูแอนอรดีแบรนด์เลย แต่ถ้าอยากจะไปดูเนี่ยก็คือ เนี่ยแหละคือล่วงหน้าที่เขา บุ๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้มีเวลาเตรียมตัวเคลียร์งานใช่ไหมฮะ แต่คิดว่าคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก แต่การตลาดเนี่ย ในการตลาดเนี่ยเขาจะไม่แบบว่าเอาตารางมาให้ดูก่อนทำการแสดงอาทิตย์หนึ่งไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งบางคนลางานไปแล้ว หรือบางคนไปต่างประเทศ หรือบางคนเนี่ย ลางานไปทำธุระหรือติดงาน แต่ถ้าเกิดบอกล่วงหน้าอย่างเงี้ยดีเหมือนกันก่อนสิงหา ก็จะทำให้เราเนี่ยเตรียมตัวกันได้ บางคนชอบศิลปินแอนอรดีกับบอยศิริชัยใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนบอยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูด อี พี ต่อไปแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าเขายังไม่ไม่คืนดีกันหรือเปล่า ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ เพราะว่า ใจอยากให้เขาคบกันนานๆ อยากให้เขารักกันมากๆเลย เพราะว่าบอยกับแอนเนี่ยถ้าไม่เลิกกันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดของความรัก แต่ถ้าเลิกกันกลัวมันจะเป็นตำนานไง ไม่อยากให้เป็นตำนานครับ อยากให้เป็นคู่รักแบบนี้ตลอดไปนะอ่ะโอเคในเรื่องของตารางงานสเกจวลก็จบแล้วเนาะ แอนอรดีเขาก็เอามาอัปเดตให้พวกเราฟังนะครับ ก็บอกได้เลยนะว่าสุดปังน้องแอนอรดีเก่งมากๆ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ส่งกำลังใจให้ศิลปินแอนอรดีเนาะพร้อมทีมงานอรดีแบนด์ให้มีสุขภาพแข็งแรงมีกำลังใจทำงานเดินทางไปทำงานขอให้ปลอดภัยและราบรื่น นะครับไม่ต้องเจอคนตีกันคน fight กันไม่ต้องเจอให้ราบรื่นทั้งหมดเลย ขอให้แฟนคลับแฟนเพลงรักและสนับสนุน support เยอะๆ เอ็นดูความขยันและความอดทนของนางจริง ๆ เลยนะ ผู้หญิงเราจะมีค่าก็เพราะมีงานทำและพึ่งพาตนเองได้ ประคองตัวให้อยู่ในจารีตประเพณีที่ดีงาม แค่นี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ แต่นี่มันโลกยุคใหม่เนาะก็อาจจะมีแบบ adapt บ้าง มีความมั่นใจมากขึ้น เปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ให้คงไว้ในเรื่องของคำว่ามารยาท เข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับ ยกมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่มือไม้อ่อน ตรงเนี้ยต้องตระหนักไว้แล้วก็ต้อง อาจดจำ ให้อยู่ในเบื้องลึกของจิตใจเลยว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราทำได้ นั่นก็คือเรื่องของความมีเสน่ห์การมีมารยาททุกอย่างคำพูดคำจาเนี่ยคนถึงติดไงคนถึงชอบแอนอรดีไงคุณเข้าใจหรือยังนะครับอ่ะโอเคก็เอา schedule ตารางงานมาฝากแล้วเนาะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยว ประเด็นเรื่องแอนบอยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอช่วงหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ